สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เฟิร์น 108Life นะคะ มารีวิวขนมกระดาษ Ep.3 EP สุดท้ายแล้วเนาะ อันนี้เป็นแบบเขียนได้นะคะ คลิป EP 1 เนาะ พี่อ่านว่า Knabber Esspapier คือแบบบ้านนอกมากอะต้องขอบคุณน้องเบนจาม่านะคะ บอกมาว่าเขาอ่านว่าอย่างนี้นะคะพี่เฟิร์น Knabber Esspapier ดูแบบไฮโซขึ้นมาเลยจาก Knabber Esspapier อะไรของพี่เนี่ยนะเขาอ่านว่า Knabber Esspapier นะคะ เป็นภาษาเยอรมันก็แปลว่าดอดไปกินกระดาษนะคะ น้องๆพี่แอบไปดู YouTube มาแล้วนะคะ เอาละ วันนี้เรามาดูกันเลยเข้าเรื่องกันดีกว่า อันนี้นะคะ ขนมกระดาษเขียนได้นะคะ ราคาของมันเนี่ยจะแพงกว่า 2 ตัวนั้นนะคะ มันอยู่ที่ประมาณ150 กว่าๆพี่จำไม่ได้ 150 ถึง 170 พี่จำไม่ได้คือสั่งมาก็สักพักหนึ่งแล้วเนาะสั่งมารวมๆกันก็เลยไม่แน่ใจแต่ว่าตัวเนี้ยจะแพงที่สุดแล้วก็รอนานที่สุดของอันเนี้ยมาช้าที่สุดคลิปก็เลยออกช้านิดนึงนะน้องๆที่แบบว่ารอดูอยู่อย่าเพิ่งเคืองพี่นะเพราะของมันเพิ่งมาแบบไม่นานนี้เองอะเพราะว่ามันหายากนะคะตัวนี้นะคะ อันนี้ในแพ็กเกจนี้จะมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะ ก็คือขนมกระดาษสีดำแล้วก็มีดินสอเขียนได้เป็นไงแล้วก็มีกบเหลาดินสอด้วยนะคะ กินหมดแล้วก็คงเอาไปเหลาดินสอเหลาสีไม้อะไรของเรานะคะ มาดูกันเลยว่าเป็นยังไงนะคะ คือ ชุบเขาก็จะมีที่แกะให้ตรงนี้ เป็นภาษาเยอรมันซะส่วนใหญ่ เดี๋ยวพี่จะอ่านผิดแล้ว มาลงประนามพี่ว่าอ่านผิด <laughs> แวบ แกะเลย ฉีกสเละเลยอะอย่าว่านะ กบเหลาดินสอ เฮ้ยแบบ make in German ด้วยอะให้ดู แค่นี้ก็ คุ้มแล้วนะเนี่ย <laughs> กบเหลาดินสอ make in เยอรมัน ดินสอ ดูดมกลิ่นก่อน เฮ้ยกลิ่นวานิลานะ หอมอะ กลิ่นวานิลาเลย ขอนิดนึงนะ เฮ้ยมันก็มีสีขาวติดด้วยนะ อ่ะดินสอจบไป มาดู ขนมกระดาษ สีดำ ไม่รู้รสอะไรเขียนมาข้างล่างนะคะ พี่ก็ไม่รู้รสอะไรรู้แต่ว่ามันสีดำ ไม่น่าจะใช่ช็อกโกแลตแน่นอนอะมันดำเหมือนถ่านเลย ก่อน มันก็เหมือนกับ ตัว original เนาะ กลิ่นเนาะ กลิ่นเหมือนแบบ กลิ่นอะไรวะ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ สักอย่างหนึ่งอะ ใครรู้เขียนมานะ รสอะไร กลิ่นอะ เหมือนบลูเบอร์รี่ เหมือนแบบเบอร์รี่สักอย่างหนึ่งนะ อ่ะ ว่าไป เรามาเขียนกันเลย นี่ รูปแรกก่อนกัน ชึบ แวบ คือมันลื่นเนี่ย มันเหมือนเรา ระบายสีไม้ อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะ ใหญ่วาดตัวใหญ่ไป แวบ <laughs> เดี๋ยววาดใหม่นะ ทุเรศมากเลย อะไรก็ไม่รู้เนี่ย อ้าย ขี้เหร่มาก จริงๆพี่จะวาด teddy bear อะ แต่มันลื่นอะ ดมก่อน กินก่อน กินแล้วมันก็รสชาติ เบอร์รี่สักอย่างแน่นอน ไม่รู้รสอะไรเลยนะ สตรอเบอรี่อร่อยกว่า แต่มันแบบ มันแจ๋วจนมันเขียนได้อะ ว้ายกระเด็น อ่ะมา หมดละ ยังหมดไปแผ่นหนึ่งละ ก็ไม่รู้ว่ามันรสอะไร ชึบ รูปต่อไป รูปอะไรดีวะ คิดก่อน อ๋อ รู้แหละ นี่ อันนี้นะ เขาบอกให้รูป มีคน request บอกว่าให้วาดรูปนี้ เงียบ เงียบ เว็บ <laughs> อะไรวะ เดี๋ยวนะ ชึบ มีจมูกปะมีนิดนึง ลูกพอแฟง <laughs> ไม่รู้เหมือนหรือเปล่า กินมันไปเลย ไม่เหมือนก็แหวกเป็นไง ก็ รสอะไรก็เฮ้ยรู้สึกแบบมีกลิ่นกล้วยปะทะจมูกอะ คิดไปเองแน่นอน สีดำที่ไหนรสกล้วย ไม่รู้รสอะไรอะ แต่ก็อร่อยเหมือนกันนะ ก็ได้อารมณ์แบบ ก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กเนี่ย เคี้ยวมันเหมือนเดิม ก็ ถามว่าได้กลิ่นวานิลาของ ไอ้ตัวแห้งนี้หรือเปล่า ไม่ได้กลิ่นอ่ะ เอางี้ เดี๋ยวนี้จะลองฝนให้มันกุดๆดูนะ เดี๋ยวจะลองฝนให้มันกุดๆดู พี่จะได้ดูว่าเหลาดินสอออกมาแล้วมันเป็นยังไง อันนี้ไหม อ่ะภูเขาแล้วกันเนาะ พระอาทิตย์ ชึบ ชึบนี่เราจะต้องใช้เยอะๆ ระบายสีเลย มันเริ่มมันจะได้กุด ระบายสีไป มันจะได้กุด เราก็จะได้เหลา นะ กุดละ นี่ กุดแล้วนะ พี่จะลองเหลาให้ดู กุดแล้วนะ พี่จะลองเหลาให้ดู โอ้โห ของเยอรมันนี่ เขาดีจริงๆเขาคม มโนไปเองแหละ มันเป็นอะไรก็ไม่ ไอ้นี่มันเป็นอะไร ไอ้นี่มันกินได้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ พี่จะลองดูว่ามันกิน แป๊บหนึ่งนะ ไม่รู้กินได้ป่ะ <laughs> กินไม่ได้ <laughs> มันเป็นกระดาษ อันนี้กระดาษของจริง กินไม่ได้ รูปสุดท้าย อันนี้ละกันรูปสุดท้าย อันนี้ก็เป็นน้องซาริโอที่พี่ชอบอีกตัวหนึ่ง ชอบมาตั้งแต่เด็กๆอ่ะ จึ๊บ เคลปี้ กินเคลปี้ดีกว่า เอ้ย เฮ้ย ทำไมไม่หัก ปะ นี่ ชะ กินแผ่นที่3อะบลูเบอร์รี่อะ3แผ่นรสชาติไม่เหมือนกัน <laughs> มโน แน่นอน3แผ่นพี่กินแล้วรู้สึกรสชาติไม่เหมือนกันอะไม่รู้รสอะไรแต่รู้สึกว่า3แผ่นเนี้ยรสชาติไม่เหมือนกันเลยอะ งงอยู่เหมือนกันนะ อ่ะนะคะน้องๆวันนี้เราก็สนุกสนานไปกับขนมกระดาษเขียนได้นี่ของเราไปแล้วเนาะอย่าลืมนะคะน้องๆคนไหนนะถ้าเกิดว่ามีของเล่นของกินอะไรอินฮิตฮิตตอนนี้นะเขียนลงมาข้างล่างนะคะอยากให้พี่รีวิวอะไรของกินพี่ตอนนี้ฮิตมากเลยแบบนี้อยากให้รีวิวให้ดูนะคะเขียนมาเลยนะคะพี่จะได้ไปจัดหามาสนองให้น้องๆเลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่อง108 Channel ของเราด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะ108Life บ๊ายบาย